วิธีรับความช่วยเหลือจากเรา และช่วยเหลือผู้อื่น สภาอาร์คทูเรียนมิติที่เก้า โดยแดเนียล สเกตัน ทักทาย พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เราพร้อมและรอคำขอของคุณ เราชอบที่จะได้ยินจากพวกคุณทุกคนโดยตรง และเมื่อคุณพูดคำขอเหล่านั้นออกมาดังๆ พลังที่คุณใส่ลงไปในคำขอนั้น ไม่เพียงแต่เราจะรู้สึกได้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงคนอื่นๆ ทุกคนที่เป็นผู้ช่วยเหลือของคุณด้วย จักรวาลตอบสนองต่อเสียงได้ดี และเมื่อคุณพูดอะไรบางอย่างออกมาดังๆ คุณก็จะทำให้เกิดเสียงนั้นขึ้นมา คุณนำบางสิ่งออกมาสู่จักรวาลที่จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ตอนนี้เมื่อคุณเชื่อมต่อกับเราตามคำขอของคุณ ให้สังเกตว่าคุณสัมผัสได้ถึงพลังของเรา การมีอยู่ของเราหรือไม่ เพราะถ้าคุณทำได้ คุณจะรู้ว่าคุณได้เพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณจนถึงจุดสู่ความถี่ ซึ่งนั่นเป็นไปได้สำหรับคุณ การอยู่ในสภาวะสั่นสะเทือนที่ต่ำกว่า และยื่นคำขอต่อเรา ผู้นำทางของคุณไปยังจักรวาล จะไม่มีประสิทธิภาพเท่ากับเมื่อคุณเพิ่มการสั่นสะเทือนก่อน แล้วจึงบอกความปรารถนาของคุณออกมาดังๆ ตอนนี้เมื่อคุณก้าวไปข้างหน้าในฐานะปัจเจกบุคคล คุณจะสังเกตเห็นว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณที่ผู้อื่นจะได้รับสิ่งที่พวกเขาปรารถนาเช่นกัน และเมื่อคุณมีความปรารถนาต่อผู้อื่น คุณก็จะสอดคล้องกับผู้ช่วยเหลือทั้งหมดที่มีอยู่ในจักรวาล เพราะนั่นคือเป้าหมายของพวกเขาเช่นกัน เป้าหมายของผู้ช่วยเหลือคือการช่วยเหลือผู้คนให้ได้มากที่สุด และเนื่องจากคุณเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม ทุกสิ่งที่คุณต้องการสำหรับส่วนรวม คุณจึงปรารถนาสำหรับคุณเช่นกัน คุณเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มมนุษยชาติ สิ่งสำคัญคือคุณต้องตระหนักว่าคุณสามารถช่วยเหลือผู้อื่นให้สั่นสะเทือนได้เสมอ คุณทำได้โดยการเป็นตัวอย่าง โดยส่งแรงสั่นสะเทือนเชิงบวกและระดับสูงออกมา คุณทำได้โดยใส่ใจว่าคนอื่นรู้สึกอย่างไร เมื่อคุณฟังด้วยหูที่มีความเห็นอกเห็นใจ คุณมีแนวโน้มที่จะยกระดับการสั่นสะเทือนของบุคคลที่คุณกำลังฟัง เพราะนั่นคือสิ่งที่พวกเขาต้องการในช่วงเวลานั้น เมื่อคุณใช้ชีวิตจากสภาวะที่มีการสั่นสะเทือนสูงขึ้น คุณมีแนวโน้มที่จะดึงดูดผู้อื่นมาหาคุณที่อยู่ด้านล่างจุดที่คุณสั่นสะเทือน และจะได้รับประโยชน์สูงสุดจากการอยู่ใกล้คุณ หรือจากการได้ยินสิ่งที่คุณจะพูด นี่เป็นช่วงเวลาที่สวยงามสำหรับพวกคุณทุกคนที่จะได้เห็นตัวเองเป็นผู้นำของมนุษยชาติ ในฐานะผู้ที่มีเครื่องมือและความรู้ที่จะเข้าสู่สภาวะที่มีการสั่นสะเทือนสูงกว่าเหล่านั้น และอีกครั้งเมื่อคุณทำเช่นนั้น คุณจะสอดคล้องกับเราและสอดคล้องกับคนอื่นๆมากมาย ทั่วทั้งจักรวาลที่มีความสั่นสะเทือนสูง และผู้ที่ต้องการช่วยเหลือมวลมนุษยชาติ การเลื่อนระดับครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับการแยกหรือการกำจัด มันเกี่ยวกับการบูรณาการและการทำงานร่วมกัน ยิ่งคุณมาอยู่ร่วมกับเพื่อนมนุษย์ และตั้งเจตนาเชิงบวกสำหรับทุกคน การเลื่อนระดับก็จะง่ายขึ้นสำหรับทุกคน คุณไม่ได้ทำสิ่งนี้เพียงลำพัง ทุกคนที่อยู่กับคุณก็เป็นผู้ช่วยเหลือเช่นกัน และแม้ว่าพวกเขาจะช่วยเหลือคุณด้วยการกดปุ่ม แต่พวกเขาก็ยังช่วยเหลือคุณอยู่ บางครั้งคุณจำเป็นต้องรู้ว่า คุณก็มีปุ่มที่สามารถกดได้ เพื่อที่คุณจะได้ทำอะไรกับปุ่มเหล่านั้นได้ คุณอยากเป็นความรักในทุกสถานการณ์ และเมื่อคุณอยู่ร่วมกับทุกคน ไม่ใช่แค่คนที่จะรักได้ง่าย นั่นจะทำให้คุณอยู่ในสภาวะที่มีการสั่นสะเทือนสูงขึ้นเช่นกัน คุณจะเป็นตัวอย่างที่คุณต้องการให้เป็นต่อผู้อื่น และคุณจะเป็นผู้นำที่คุณรู้ว่าคุณอยู่ในการเคลื่อนไหวแห่งการยกระดับของการสั่นสะเทือนของจิตสำนึกส่วนรวมของมนุษย์ การสั่นสะเทือนโดยรวมนั้นยังคงเพิ่มสูงขึ้น และพวกคุณทุกคนที่เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มผู้ตื่นรู้ก็เป็นส่วนสำคัญของสิ่งนั้น และเมื่อนั่นคือเป้าหมายของคุณ คุณจะได้รับความช่วยเหลือมากมายจากทุกทิศทาง เราคือสภาอาร์คทูเรียน และเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ